สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเจนอีกครั้งนะคะ ในช่อง B-MED Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เจนก็มีคอนเทนต์สาระความรู้ดีๆนำมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเลยนะคะ นั่นก็คือ 12 คุณประโยชน์ของส้มค่ะ ส้มมีประโยชน์ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปรับฟังรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะ ส้มเป็นผลไม้ที่ช่วยแก้ท้องผูกได้ ข้อที่2ส้มสามารถช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา ข้อที่ 3 ส้มสามารถปรับสมดุลระดับน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ ข้อที่ 4 ส้มสามารถช่วยลดความดันโลหิต ข้อที่ 5 ส้มสามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด ข้อที่ 6 ส้มนะคะช่วยบำรุงหัวใจ ข้อที่ 7 นะคะ ส้มสามารถช่วยลดความเสี่ยงโรคนิ่วในไตได้ค่ะ ส่วนข้อที่ 8 ส้มสามารถยับยั้งการเกิดแผลเปื่อยตามร่างกายได้นะคะ ข้อที่ 9 ส้มสามารถช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคสโตรก ข้อที่ 10 ส้มช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ ข้อ 11 ส้มสามารถช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อม ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่ 12 ส้มนะคะช่วยบำรุงผิวพรรณได้ค่ะ ค่ะและนี่ก็คือ 12 คุณประโยชน์ของส้มนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เจนก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง B-MED Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน